อืมอืม อ่ะ
เอาละ ขนมอีกแล้ว
ที่เราบ้านอยู่ไหน พักที่ไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
รามอินทรา
เว้ยขนมจากแฟนๆจาก
จดหมาย
อยู่กับใครอยู่กับแฟนเหรอ
จีน
อ๋อไป
อ๋อ
เฮ้ย
ดู
เฮ้ย
หน้าไม่ได้นะดูข้างหลังไปก่อนโอเคไหมโอเคไหมทำงานอยู่นะ เอ้ย
สวัสดี MosBank ฉันเป็นแฟนจากประเทศจีน มีแฟนประเทศจีนมากมายที่รักคุณ นี่คือขนมอร่อยๆฉันเลือก เรารอคอยซีรีส์มังกรกินใหญ่ ฉันชอบช่อง YouTube ของ MosBank โปรดอัปเดตเพิ่มเติม ฉันหวังว่า MosBank ทำงานได้อย่างราบรื่นสุขภาพดีมีความสุขทุกวัน
จบ
จากแฟนๆจากจีนนะครับขอบคุณครับ
เปิดดิ โอ้
อ้ำ
ถือบ้างดิ
แป๊บนึงซีฉันอันนี้ก่อน
เออ เราขอเปิดทุกกล่องก่อันนะ
นี่นะคร บ นี่
อืม
มีขนม ขนมหมดเลย อันนี้คือ
เป็นมาม่า
มาม่าจิ๋ว เหมือนมาม่าช้างน้อยเมื่อก่อนตอนเด็ก
yes ข้างหลังมีอะไรนี่อุ้ย
เฮ้ยขนม
คล้ายๆข้าวตังเลยอ่ะใช่ปะ
ใช่ โอเค
อืม
อ่ะ อันนี้กล่องแรกเป็นขนมนะครับขอบคุณนะครับ
แล้วก็นี้เป็นกล่องสองนะฮะ
มากล่องสองมอสแกะ
ถูกไหม
เขาอยากแกะ
แต่แกเขาตื่นเต้นบอกว่าตื่นเต้นชอบแกะชอบแกะ
แกะอีกฝั่งสินี่ไม่ใช่ฝั่งถูก
เออแกะเลย มองไม่เห็นหน้ามันยับอ่ะมันติดเยอะ
เอาพี่เลยอ่ะ กี่กีบแปดกีบ
อึบ อึบ อึบอุ้ยเห็นแขนเสื้อหมดแล้วเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ my god อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อะไรอ่ะ น่ารักมาก อุ้ย
อะไรอะไร
รู้เหรอคืออะไรแผ่นเพลงแล้วซึ่งเป็นแผ่นเพลง
เพลงไง
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
เพลงฉัน
อันนี้อะไรอ่ะ
เล่นเพลงฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ยคนดูนี้ก่อนอุ้ยดอกไม
ดอก้ไม
ให้มาแล้วก็
้ อันนี้คืออะไรอะลินดา
นี่คืออะไรอ่ะ
ดูดิ
เอาไปดูก่อนนะ
หุ่นยนต์เอ้ยไฟอันนั้นหรือเปล่า
ไหนดูดิ
หุ่นย
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
นต์
ทำไงอ่ะ
นั่นมันคู
อะไรอะไรอ่ะไหนลองกดดิ
่ พัดลม
พัดลมเหรอ
เป็นไงวะ
ลองกดสิ
นี่มันต้องแกะก่อนเปล่าหมุนหมุน
ไม้แกจะหมุนไปไหนหมุนไม่ได้
เอาละ สรุปพัง
อ๋อนี่
อะไร
อะไร
คืออะไร
เป็นพัดลม
ไหนอะ
เออใช่
อ๋อเป็นพัดลมจริงด้วยคือออกตรงนี้
ใช่เป็นพัดลมจิ๋ว
อันนั้นสีขาวแน่เลยอุ้ยขาวดำ
ขาวอุ้ย คุ้นๆเหมือนกับ
เฮ้ยมีเร่งเบอร์ด้วยนะเย็นปะ เฮ้ยผมสบายอยู่นะ
ผมปลิว
ผมปิวเลย
<laughs> ไม่รู้แรงหรือเปล่าแต่ผมปิวอยู่
เอ
เฮ้ยอันนี้น่ารักนี่น่ารักใช้ออกกองได้ด้วย
อ
ไม่แล้วปิดยังไงนะ
กดหลายๆรอบใช่
อ๋อโอเค นี่ไงได้แล้ว
สรุปเปิดได้ปิดไม่ได้เหรอ
ได้
อันนี้ใช้ออกกองได้ด้วย
อุ้ยมีสายชาร์จแบตมีอะไรให้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
นี่น่ารัก
ทุกคนเราอาจจะเห็นหน้าเราไม่ได้นะฮะเพราะเราทำงานอยู่เนาะเป็น secret เด้
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่เผ็ดเด อีสานสุด
นี่ไปให้
วางไว้ ไปก่อนนะเลยนะ
เจอกันที่นู่นนะครับ
เจอกันนะครับ
รีบมากรีบสุด
อุ้ยอันนี้คือ
อุ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
ขนม
ๆเฮ้ย
เป็น feel โมจิปะ
อุ้ยน่ารักมาก ขนมน่ารักมาก
ไหว้พระจันทร์ใช่ปะใช่แต่เป็นดอกกุหลาบน่ารักเน้องสีแดง
ใช่ โหน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยตอนเนี้ยที่เยมอถือ น่าสงสัยอยู่
เอาละ
มันน่าสงสัยอะ
มันมีการแตกด้วยนะ
มันคืออะไรอะ
จริงเป็นแก้วหรือเปล่า
มันดูแบบ
มันจะยิ่งใหญ่
จริงมันดูน่าค้นหา แกะยากๆนี่แหละ
ไม่พอแกะออกมาเหลือชิ้นน้อยจริง
อุ้ย
อุ้ยน่ารั
อุ้ย
ก
ใครอ่ะ
เอ้าก็แกไง
เอ้าฉันเหรอ
จะฉันเหรอ
ใครอ่ะแกใช่เหรอ
แกไม่ใช่ฉัน
อันนี้มันแก
หรออันนี้คือฉันเหรอ
อันนี้ไม่ใครอ่ะ แกนี้ใครอ่ะ
เอาช็อต feel ละอันนี้
ไม่แล้วใครใส่ใครเคยใส่เอี้ยมมาเธอดูเหมือนชุดมันชุดมอสปะ
เป็นชุดที่แบงค์เลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
แต่เหมือนชุดฉันเหมือนกันเอ้ยฉันนี่แหละ
เอ อ
ก็ใช่ไงเอ้า
เขาบอกว่าเธอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันเหรอ้
เริ่มจากนี่แก ว เป็นแก้วสรุป น้ำนี่ไง
อ่
อ
ครอบ
า
่าอ๋อยังไง
ของน้องมอสอ๋อนี่ไ
ออกก่อนแต่ยังงงอยู่
นี่ไง
ง
โถตัวเองเคยใส่
ไม่แล้วมันมีฐานป่ะ
มี
เออเอามาสิ
ยังไงอะ
อ่ะ นี่ไงก็ใส่แบบนี้แล้วก็มีอันนั้นแล้วก็นี่ครอบไง อุ้ยน่ารักสุดๆนี่ไม่ใส่ในการสีสองอันมันจะได้เป็นแบบ background
ชื่อดึง
นี่ก็เป็นอะไรแบบนี้น่ารัก
โอ้ยน่ารั ก
ได้ละได้ละได้ละ
ของขวัญ Happy Birthday มอแน่เลย
จริงขอบคุณนะคะเชี่ยเชี่ย
อันนี้ก็ประทับใจกับแผ่นเพลงมาก ยังไม่กล้าแกะไม่แกะดีกว่า
ไหนขออ่านหน่อยสิ เดี๋ยวได้ขออ่านหน่อยสิ
มีกล่องนะ
แล้วของยังมาแกะ
เอ
โอ้
อุ้ยน่ารัก
้ย
ของมอสนี่ไงทูมอส ท่านามท่านามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไหนไม่เขียนอะไรมาหน่อยเหรอ
ก็มาจากอะไรแล้วไง เอาหมดแล้ว
หมดแล้วเป็นแฟน
หมดแล้วโอ้นี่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 
ไม่มี อันนั้น คือเช็คพัสดุ
อ๋อเหรอไม่มีอะไรเลยเหรอ ก็เขียนเขินอะ
อยากอ่านแหละจะเขียนให้
อยากอ่านอะ
ลินดาเขียนดิ
จะเขียนให้
มา
อันสุดท้ายอันนี้แกะแล้วไงขนม
ดูว่ามีอะไรเปล่านะ
ขนม
ไอ้เธอแกะฉันแกะฉันแกะ
เธอแกะเลย
วันเด็กอ่ะวันเด็กแบบ
ชอบ ชอบแกะ
ชอบแกะให้แกะ
ตื่นเต้น อุ้ยแต่เขาแพ็คมาดีมากเลยนะ
แล้วหนักด้วย แล้วหนักด้วย
เป็นเงินสรุปแกะมาลูกอมหมดเลย
<laughs> ลูกอมเหรอ
โอ้
จะไปแจกพี่ไง
ได้อุ้ยได้กินทั้งกองเลยนะวันนี้
เออจริง
เฮ้ย
จริง
เป็นลูกอมจริง
ทำไมฉันทายถูกอ่ะ
เธอมีจิตสัมผัสหรือเปล่า
ไม่ฉันเป็นคนส่ง
เอา
อ้าว
ได้กินทั้งกอง
เออ
อุ้ยอันนี้ดูเผ็ดอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้อะ
ช็อกโกแลต
ไม่น่าใช่ช็อกโกแลตนะ
อุ้ยอุ้ย
อะไรที่เป็นของอะสนใจอุ้ยมีแพนด้าด้วยอะ
อุ้ยอันนี้เป็นของสองอันสองชิ้น
เดี๋ยวตีกันไงเพราะว่า
เอาล่ะ
เดี๋ยวติ
เขาเคยให้มาชิ้นหนึ่งแล้วก็ไลฟ์สดตีกัน
เราตีกัน
สุดทั่วนี้ยังแบ่งไม่ลงตัวเลย
อุ้ยมีหมวกน่ารัก
โอ้ย MosBank
นี่ไงมีสองใบ
ให้มากี่อัน
มีสองใบ
สองใบโอเคถูกต้อง
น้องไม่ตีกันแล้วค่ะแม่แม่
นี่ เป็นพวงกุญแจ
มีแพนด้าเหรอ
กันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
หุย
เฮ้ย
อันนี้น่ารัก
ที่ขั้นหนังสือ
ใช่
มีข้างล่างเป็น
ไม่มีละ
อ๋อโอเค
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เอออันนี้ดี
หลิงปิงเหรอ
แต่มอสเป็นคนไม่ค่อยอ่านหนังสือปะ
อ่านจากเพื่อนเพิ่งอ่านหนังสือมา
อ่านอีก
ปืนเพิ่งอ่านหนังสือมา
น่ารักเก็บไว้เก็บไว้ขอบคุณนะครับ
โอเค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  ของก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลูกอมเราจะไปแจกพี่ๆในกองนะฮะคืออันไหนวะ
นี่อันนี้คือของกินหมดเลยเดี๋ยวเรา
จริง
แบ่งกัน
เดี๋ยวเราแบ่งๆให้พี่ในกองด้วยเพราะ
อันนี้คือกุ้งเสียบเหรอ
กุ้งฝอยปะ เสียบไหนอ่ะ
อ่ะอ่านภาษาจีนให้ฟังหน่อย
ไหนจะอ่านออกไปถามฉันนะ
เสียเสีย
อ่ะ
โซ่เหรอสร้อยเหรอ สร้อยเขี้ยนสิงเหรอ อันเนี้ยคือปลาทอด
ผิดหมดเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
โอ้โหพอ
โอ้โห
เด่น
เหอะ พอเหอะ
เอางี้จะได้รู้ไหมว่า
พอเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวมันจะยาว
เอาเป็นว่าขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกอย่าง
พุ่งตรง เห็นละเห็นชุดเห็นอะไรหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วตอนนี้
อุ้ยอันนี้เหมือนอันนี้เลยอะ
หมู
ปลาอะไรนะ
อ๋อไม่ได้
อุ้ยเหมือนหมูกรอบ
มัน
ไม่ใช่เหมือนปลาไอ้นี่ปลาสามรส
เสียเสียซอเลยอะ
เหมือนอะไร
หิวกลัวหิวอันนี้หิวแน่นอน 100%
ออกแนวอยู่ละ อันนี้ปอแปะแน่เลยอะที่มันเข้าปากแล้วมันจะแบบซ่า
หมู จริง นี่อันนี้กองมังกรกินใหญ่นะครับได้ลูกอมไปกินแล้ว
แค่นี้
แค่นี้แหละเอาไปแค่นี้
แล้วร้อยชีวิต
ไม่ดู
อ๋อให้ทั้งหมดให้
เข้าใจยัง
ใช่
ทั้งหมด
เดี๋ยวเราจะแกะๆแล้วก็ไปแบ่ง
โอ
อุ้ยอัน้นี้อะไรอันนี้น่าอร่อย
อุ้ย อุ้ยโดโซ
โอ้โห เยอะมาก
โดโซ
คนละแบรนด์เลย
อ๋อเหรอเอาไม่ใช่โดโซนี่หว่า
ไม่ใช่โดโซอันนี้ของโด
อุ้ยแต่อันนี้เหมือนจะอร่อยเลยอะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
มัน
มัน
อ๋อคือว่าทุเรียน ไม่เหมือนทุเรียน
ต่างประเทศเขามีคนเรียนอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอ
เออ
จริงอ่ะมา
เราเก็บ
เดี๋ยวเอาไปส่ง
เก็บ
เอาไปส่งไหน
เดี๋ยวเราก็จะไปคัดแยกนะครับ แล้วก็จะเอาไปแบ่งๆพี่ๆทีมงานด้วย แล้วก็เอาไปกินเองปุ๊บอิบนะฮะ
นี่ของเธอ
นี่ของฉัน เป็นดอกไม้
ขอบคุณนะครับ
flower
Thank you so much เชีย from Chinese fan นะครับ
yes yes
แล้วก็ I hope นะครับ next time
หมดยัง
see
หมดยังสามคนในนี้มีมอสกี่
เหมือน
yes thank you
คน
คนไหนคือมอสตัวจริง
China fans
คนนี้
คนนี้คนไหนคือมอสตัวจริง
คือคนในรูป
กินไม่ได้
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปทำงานต่อแล้วนะครับ
มาละ
ขอบคุณนะครับผมแฟนคลับจากชาวจีนนะครับ ไหนดูซิโชว์ก่อนแผ่นฟิล์มแผ่นเพลงเรา
อุ้ย จริงจังอะเนี่ย
ไหนดูดิ อุ้ย จริงด้วย ไหนดูดิ Oh my god โอ
โอ้้ เดี๋ยวเอาไปใส่กรอบดีกว่ามันดูเท่อะ
ดี หล่อเท่
และน่าจะฟังได้จริง คิดว่าฟังได้จริง
เขาถามว่าจะไปแล้วเบอจะไปแล้วครับพอดีว่าเราทำงานอยู่นะทุกคนตอนนี้
ตอนนี้คือแอบมาไลฟ์นะครับ
ใช่เราแอบมาไลฟ์อยู่นะครับ แล้วก็เราจะต้อง
วันที่
ไปแล้ว
21 นะครับฝากด้วยนะครับเพลงประกอบซีรีส์นะวันที่ 21 จะให้ฟังกันแล้ว
ใช่ ใช่ครับ แล้ววันที่ 26 เราก็มีแถลงข่าวด้วยนะ
ใช่เป็น teaser ตัวจริง
ที่สยามพารากอน
พารากอน
ที่สยามพารากอนนะครับ 26 นี้นะครับ แล้วก็เป็นปล่อย teaser ตัวจริงของ Big Dragon The Series นะครับ ทุกคนฝากติดตามด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่นะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปทำงานต่อแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่นะครับ
ใช่กดไลค์รูปล่าสุดด้วยนะ
ไปกดไลค์และกดคอมเมนต์รูปล่าสุดของ
เออ
MosBank ด้วยนะ
นี่ช่างผมช่างผม
เห็นไหมล่ะ
อันนี้ช่างผมเรานะฮะคนนี้
ช่างผมตัวปัง
จริงก็ bye bye นะครับไว้เจอกันนะครับ เชี่ยเชี่ยChinese fan นะ
See you later บ๊ายบาย
บ๊ายบาย